ร้องไห้เหรอ
อืม
ไม่ดีใจเหรอ
เพิ่งฟื้นจากป่วยหนักเข้าใจไหม
ไม่ ใครดูแลเธอทั้งวันล่ะ ฉันยังไม่ได้นอนเลยนะ
ก็แค่ ป้อนยาฉันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มีอะไรอีกล่ะ
เหงื่อออก เช็ดตัว
เพราะงั้นตกลงกันแต่งงานตกลงไหม ฉันไม่สนฉันจะบอกแม่ว่าฉันจะแต่งงาน นายก็บอกแม่นาย ฉันจะดูนายบอก
งั้นเธออยากดูฉันรายงานเรื่องแต่งงานด้วยไหม
อือฮึ อืม แม่ตอบมาแล้วว่าจะอวยพรเรานะ <laughs> เร็วๆ <laughs>
เดี๋ยวเอาผ้าขนหนูร้อนมาเช็ดหน้าให้ จริงๆเลยนะ ขี้เกียจตั้งแต่เด็ก นอนสักพักเถอะ
สวีเย่า
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มี รอติดต่อกลับนะ หึงเหรอ
ไม่รู้
ทำอะไรอ่ะ <laughs> ใจเย็นๆ นี่กลางวันแสกๆนะ
ดูแลเธอทั้งวันแล้วยังไม่อาบน้ำ รอฉันยี่สิบนาทีเดี๋ยวออกไปด้วยกัน